ดาวหางปริศนา 12P PONSBROOKS ปล่อยสัญญาณวิทยุ นักวิทยาศาสตร์ไทยไขความลับจักรวาล คุณเคยสงสัยไหมว่าดาวหางที่โคจรห่างหายไปนานหลายสิบปีนั้น มีความลับอะไรซ่อนอยู่ กล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ TNRT ของไทยได้ไขปริศนานี้แล้ว พบสัญญาณคลื่นวิทยุลึกลับจากดาวหางคาบ 71 ปีที่ชื่อ 12P PONSBROOKS ซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ความเข้าใจต้นกำเนิดระบบสุริยะของเรา แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น ข่าวดีสำหรับวงการวิทยาศาสตร์ไทย สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ NARIT ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว ได้ประกาศความสำเร็จครั้งสำคัญผลการศึกษาล่าสุด จากกล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ ขนาด 40 เมตร ซึ่งตั้งอยู่ที่หอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ ณ จังหวัดเชียงใหม่ ได้ตรวจพบสัญญาณคลื่นวิทยุที่ปล่อยออกมาจากอนุมูลอิสระไฮดรอกซิล OH ในดาวหาง 12P PONSBROOKS ซึ่งเป็นดาวหางที่มีคาบการโคจรรอบดวงอาทิตย์ยาวนานถึง 71 ปี การค้นพบนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติ The Planetary Science Journal เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ถือเป็นก้าวสำคัญของวงการดาราศาสตร์วิทยุในประเทศไทยเลยทีเดียว ทำไมดาวหางถึงสำคัญ ลองนึกภาพก้อนน้ำแข็งสกปรกที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศนั่นแหละคือดาวหาง ดาวหางส่วนใหญ่ประกอบด้วยน้ำแข็งฝุ่นละอองและก๊าซต่างๆ เมื่อดาวหางโคจรเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้น้ำแข็งระเหิดกลายเป็นก๊าซเกิดเป็นโคม่า โคเมอร์ หรือชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มนิวเคลียสของดาวหางไว้และยังก่อให้เกิดหางฝุ่น และหางพลาสมาที่เราเห็น เป็นประกายสวยงามอีกด้วยที่สำคัญคือดาวหางส่วนใหญ่ มีองค์ประกอบที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของระบบสุริยะเมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีก่อนดังนั้น ผลการศึกษาดาวหางจึงเปรียบเสมือนการย้อนเวลากลับไปสำรวจอดีต เพื่อทำความเข้าใจว่าระบบสุริยะและโลกของเราถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร ดาวหาง 12P PONSBROOKS เป็นดาวหางคาบสั้น แม้ว่าคาบจะยาวถึง 71 ปี โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2507 และกลับมาให้เราได้เห็นกันอีกครั้งเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 หลังจากหายหน้าหายตาไปนานกว่า 70 ปีนักวิจัย จากกลุ่มดาราศาสตร์วิทยุสดรได้ใช้เครื่องรับสัญญาณย่าน L บนกล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ TNRT ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 40 เมตรเฝ้าสังเกตการดาวหางดวงนี้อย่างใกล้ชิด ผลการสังเกตการเมื่อวันที่ 22 27 และ 29 มีนาคม 2567 แสดงให้เห็นว่ามีสัญญาณคลื่นวิทยุที่มาจากอนุมูลอิสระ OH ในชั้นโคม่าของดาวหาง ซึ่งสัญญาณนี้สามารถนำไปใช้ประเมินปริมาณก๊าซที่ดาวหางปล่อยออกมาเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ หรือที่เรียกว่าการระเหิดของดาวหาง Outgassing Activity ได้และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ผลการศึกษายังบ่งชี้ว่าอัตราการผลิตก๊าซ OH เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อดาวหางโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนดาวหางเมื่อได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ ดร.โนบุยุกิซาไก โนบุยุกิซาไค ผู้เขียนหลักของงานวิจัยอธิบายว่า ผลลัพธ์ที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาตินั้นสอดคล้องกับงานวิจัยก่อนหน้านี้ที่ศึกษาดาวหางดวงอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวหาง 12P PONSBROOKS มีรายงานการเปลี่ยนแปลงความสว่างทางแสงอย่างรวดเร็ว หรือที่เรียกว่า Optical Outburst หากในอนาคตเราสามารถใช้กล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ เพื่อสังเกตดาวหางดวงอื่นๆ ได้มากขึ้น เราอาจจะสามารถเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างการระเบิดทางแสงเหล่านี้กับอัตราการผลิตก๊าซ OH ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วกล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติมีความสำคัญอย่างไร กล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 40 เมตร เป็นหัวใจสำคัญของหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ ตั้งอยู่ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ โครงการนี้เป็นโครงการระดับชาติที่มุ่งเน้นการพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยี และบุคลากร ด้านดาราศาสตร์วิทยุและยีโอเดซี โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันมักพลังเพื่อดาราศาสตร์วิทยุ Max Planck Institute for Radio Astronomy ประเทศเยอรมนีในการ พัฒนาเครื่องรับสัญญาณย่าน L และ K รวมถึงระบบประมวลผล Universal Software Backend USB ด้วยเทคโนโลยี Freiberg Direct Digitization A นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือกับหอดูดาว Yes Observatory IGN ประเทศสเปนในการพัฒนาซอฟต์แวร์ควบคุมกล้องโทรทรรศน์ด้วยเทคโนโลยีมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในหอดูดาวระดับโลกเช่นหอดูดาวประเทศชิลี นอกจากนี้หอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ ยังได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านเทคนิคระดับนานาชาติ ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานชั้นนำด้านดาราศาสตร์วิทยุจากทั่วโลกได้แก่เนลเจ ญี่ปุ่นเซโร ออสเตรเลีย ชาว จีน NCRATIFR อินเดีย MPFR เยอรมนี คอซี เกาหลีใต้ IGN สเปน JIVERIC เนเธอร์แลนด์ และ JBCA The University of Manchester สหราชอาณาจักร คณะกรรมการชุดนี้มีบทบาทสำคัญในการติดตามการดำเนินงานให้คำแนะนำด้านเทคนิค และช่วยวางแผนการบริหารจัดการหอสังเกตการณ์ นั่นรวมถึงให้คำปรึกษาในบทบาทของหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติไทย ในเครือข่ายความร่วมมือระดับนานาชาติ การค้นพบสัญญาณวิทยุจากดาวหาง 12P PONSBROOKS ครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และความก้าวหน้าของกล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ ในฐานะเครื่องมือทางดาราศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทย และยังเปิดโอกาสให้นักดาราศาสตร์ไทยได้มีส่วนร่วมในงานวิจัยระดับนานาชาติ รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการเสริมสร้างศักยภาพด้านดาราศาสตร์วิทยุในประเทศไทย ภายใต้การดำเนินงานของหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ ซึ่งรวมถึงการติดตั้งกล้องโทรทรรศน์วิทยุประเภทวิกออสนา 13 เมตร และการเชื่อมโยงเครือข่ายกับกล้องโทรทรรศน์วิทยุชั้นนำท ทั่วโลกทั้งในเยอรมนีจีนญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆ เพื่อร่วมผลักดันองค์ความรู้ใหม่ของจักรวาลให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น คุณคิดว่าการค้นพบนี้จะนำไปสู่ความเข้าใจอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับระบบสุริยะของเราได้บ้าง และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการลงทุนในด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในประเทศไทย ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย